บอรสนนเด็นกยังไแล้วแล้วกเอาไเดิแลตา่ใชลาของหัทต้มยังไเลยแล้วก็บมสรเอร่อยช่างลูกปูของไทยตัวท่าใหญ่ของปูขไทยนะโดยเพลนไ่อาพนไห่หองกระดูปูเนเลยเจ้ามาหยางไง cụt tay mươi nhấc này mươi nhấc không xong rồi cả đề cả hạn nó, phần, phần cả khai ở ngoài coi, chia bài học hèn thì bọc nó, rồi, khăn coi đi chơi bờ, rồi, long đúng hả? ดีใจแห้งบ่ดีใจแห้งบ่งบเออสบายดีดยออทดั้งนู้ยโอ้ทางหนาก็คิดเข่าอยู่กินเนื้อกุ้งเข่าฮันออสบายดีเด้เอ,อ,เอ,อเออน,นื่ยกันเด้อขอบใจเด้อ เ้วกันนะพ่อแม่พี่น้องขี่ได้บ่เข้ามาตีขึ้นขี่ไปเลยขี่ขึ้นมาถีบนี่แหละนิดรถคันเล็กฮะเออเออคอยไปเออ,อตีงด้นลูกเนอะเ้อ,อยขี่รถสกูตเตอร์ได้สมใจทางแรกพ่อแม่พี่น้องเลยโอ้เบอร์สอง thằng cả nang nó năm nó người nó ngừng nhiều hơn nó nuôi cái sao nó là nó mà đi. rồi đấy nó nuôi nặng sao vai vô ô và thì bọn nó ai ương là nó mà thì nó bởi vì cả vừa để eo tí mà đi, vừa để eo ai ương tí đi. eo là nó มีเด็มาแต่งโตไปงเฮียอย่างเดียวเลยนะเออน้องก้อยขี่มาตลาดเลยพ่อแม่พี่น้อง Ôi con tự nó mà. Ác Lên lên, sang lên, sang lên. Sang lên. Mít con tự nó mà. Thích leo rồi nó một chiếc leo chiếc leo đây sẽ cất bước mai mẹ xíu xíu โหลดญ่มาแล้วทางหลังโหลดญ่มาแล้วผมเป็นยางขี่ธรรมดาโลเจ้าฮะเออแบบซิ้วๆเลยเนาะ

ใจเฮงวะคอยเบื้อคอยเบื้อยิ่งนั่นอเลี่ยนี่เนาะมึอนี่เนาะยิ่งนั่นอ่ะคอยพอกินมวอนี่ได้สกูตเตอร์คันใหม่ไหมเออเอายังลากเนาะสกูตเตอร์เก่าเขาก็ใหม่เขาเนาะเออแม่สก๊อตั์พื้นคน แม่แโปวดเห็ดเลยอ้อยบัสโคบงอเลยแปนเบิสครัอักทีนี้บาลีเป็นบ้หอ๋อแต่๊มตรวจโมีป้าแลวบาีโมยพี่น้องมีแต่ป้าอย่างเดียว คักกักกักแม่เนี่ยตื่เลยโอ้โหแม่เนี่ยตื่เลยพ่อแม่พี่น้องโอ้โันดุดใหม่ๆเลยโออต๊ตต๊ตุ๊ตุนี่แหละน้องก้อยมาเฮียนกับมาเฮียนทางนี้พี่แหละยปาเฮ็ดบัดเลยพ่อแม่พี่น้องเลยปาเฮ็ดน้องนุ้ย năng vẻ siêu siêu lên vậy. Ừ. và đi chạy hen. không phải đâu. đi chạy hen mà sạch. nhím. bạc bùp lên không phải lên nhím lên nhìm, nhìm. Ừ. Ừ. เมื ng, này t, năm, ่อกันล้างก่อนเลยเนาะเมื่อกันสีน้ำเสพักได้มันจะเป็นเพียงหมดตายหมดตายล้างคือกันมันจะเป็นเพียงโอ้ยแม่สีใบผ้ามันถือน้ำก็ได้เบิ้งเขาโอ๊ะมันกระหักหแม่น้องอึงวันนอกวันบ่ออันล่างมันก็เก่าเถ่าโอ้ สีสิ oh okay. like oh okay. oh boy, ้นแล้วๆกว่านี้ไม่ได้บ่น้องก้อยนี่แข้งนี้กันรุ่งรุ่งซื้อโดนนี่รุ่งนั่งเบีย้าเพม่อนก็ว่าโอ้บ่ยากเพม่อนว่าได้เงินเลยกะเอาไอ้เขาเมื่อรถเด้อเพม่อนว่า

ลเดีก็มาฮอดบันโพดแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยบัดโพดแล้ว นรงๆสิ้วเลยนังหนุ่ยขี่แบบซิ้วเลยพอแบบนี่นอะกลยเอาขีเชลลิงเขาก่าคือเก่านี่แหละเอานังหนุ่ยยิ้มเป๊ Điều biết đâu biết đâu mất lắm chì ra sầm nát lo Ừ, sầm nát léo chì ra chì là nha, oh. ô

chị bộ mẹ bộ nhím mừng hà nhím bán hà quá rồi đó đứa con không kém rồi bố mẹ đi nho pha chưng cam nho này nữa

พบอกบอกใจเด้อถ้าผูยาย้ใหญ่เกิดดีฝากเงินมาซื้อสมาตเตอร์ให้น้องก้อยก้อยอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงทานมาสำใจก็้อ้กลับคืนไปลอยเท่าพันเท่าเด้อพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้ขอให,ให,ใหอ้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยมีแต่โชคทิ้งใส่กันเจ็บจะได้ก็ไข่ตรงนี้เด้ออพ่อแม่น้อง xin phân xích xin phân xích xin phát em lên không nhìn phải không nhím đi nhím đi nhím ván hai con đi nhiếm ván đi à, nhìn nuôi hải nhiếm nữa vạt nuôi nhiếm ván hai con nữa à nhiếm ván hai con nữa à Tối khi lột nó bỏ về phía đi đất có nắm bè nắm nháng nó bỏ chỉ lột mới đi Khi lột scooter Đấy độc Bộ phương ngân bỏ đáy cho đi Nữ sản Nè bay, bay, bay nhau ไดเขาเข่าหมไม่หกอแถวเงี้ยนนั่นแหละม่่ม่ย่ม่บเนี่ยเอาเสิจอดแว่ซื้อกับแทงก่อนเนาะเมื่อตำ ต้องก้อยก่อนเด้อหรือว่าจอดกันต้องก้อยจอดแล้วซื้อแปงก่อนแหวซื้อแปงเนาะไปดีคงเท่าไรเนาะแปงแบบนี้10,000อาจจะงจองบ่เอาสองเป็นอะไร จะกิดเข้าเลยไม่ตู้คนกันเฮ้ยฮะเฮ้ยกะเอาตอนนี้เนาะไปซื้อสกูตเตอร์ผู้ใหญ่ผ่นผักเงินมาให้แมนโดยบ่ทผู้ใหญ่เมืองไทยโดย

ไม่่กแม่คนปลูกเอง้แต่งแแม่น้อาคื่ลูกเรียก่อยเมื่อป้าแล้วว่ะที่เมื่อแล้ว

xanh lên Điệp, bên điểm, đến điểm đến đây, bên đây ไม่ต้องว่ะต้อซิ่งก็ซิ่งเลยวาะนี่มาต้นต้นต้น

จะสิงเลยโอ้ยโห่งใช้กันยังปวดเฉีโดโห้โหโุกทุกทุจอดโฮมจอดโฮมโอ้ดานเออสวัสดีน oh, <ot> <ot> ้องนุ้ยสวัสดีน้องนุ้ยสวัสดีน้องนางสวัสดี โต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 พ่อแม่พี่น้องหน้าใหญ่ปัดกระดงเลยบาดนี่จอดนี่แล้วนี่หน้าได้เงินหุ้นมือสองกระยาแต่ไมดใหม่เนาเนาะพ่อแม่พี่น้องหกพันห้าแ0นเจ็ดพันผดซื้อมาผลรุตไข่พันหนึ่งแอนเอาละน้องก้อย เดิน้น้องก้อยกลาแล้วน้องก้อยขอดกับเขาว่าสบายดีสบายดีป่าลุงเบิร์สุกุลสุคนะโดยก็ขอบอกขอบใจที่มาเบิ่งส่องก้อยจนจบเดินที่มาสองคนชนะโดยขอบอกขอบใจทางหลวงปู่ที่ซื้อรถสกูตเตอร์หรือว่ารถไฟฟ้าให้น้องก้อยโดยขอให้หลวงปู่ที่ไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงน้ำรถอนขิงกาวเงินเลยน้องทองไหลมาท่านไมอเศร้าครัดีๆก้อนมายืนลาสิ่งใดก็คอยได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาไปยืนเฮียงกันขอบมอกขอบใจแม่ทั้งเอิง มามายืนมายืดทานู้นมาในทางตายมาหน่อยไมเออยืนหนุบตรงกันนอยไหมเฮ้ถ่ายหุบ